สวัสดีครับ วันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ผ่านการบริจาคทุนการศึกษาในระบบ eDonation ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ที่ง่าย สะดวก ปลอดภัย และสามารถลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า ขั้นตอนการบริจาคครับ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่ระบบการบริจาคผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร สอง เมื่อเข้าระบบแล้วให้ดำเนินการโอนเงินตามที่จำนวนที่ท่านบริจาค สาม หลังจากโอนเงินเสร็จสิ้นแล้วให้สแกน คิว อาร์ Code ที่ สอง เพื่อเข้าสู่แบบฟอร์มแจ้งการบริจาค สี่ กรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อ นามสกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์ ห้า ให้แนบไฟล์สลิปโอนเงิน เลือกช่องทางการส่งเอกสารชำระเงิน ผ่านอีเมล หรือไปรษณีย์ แล้วก็กดยืนยันข้อมูล หก เมื่อท่านได้รับใบเสร็จ ท่านสามารถนำไปใช้ลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า ขออานิสงส์ผลบุญที่ท่านได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ในวันนี้ ขอสะท้อนย้อนกลับไปยังท่านและครอบครัว ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ประสบความสำเร็จในชีวิต และโชคดีตลอดไปครับ